วนหาจังหวะออกวนเพื่อให้เข้าร่องแข้งของทางตัวเองครับ ถนัดขวาก็วนซ้ายถนัดซ้ายวนขวา บังนวมปลายนวมปลายนวมตีปลายแข้งเอาละครับทีต่อที ชิงจังหวะซ้ายบางๆครับจิ้มขวาหลุดโดนขวาครับคุณพิเชษ
ลุยต่อครับ ลากแข้งซ้ายมา ฉลามทองซ้ายนี่โหยซ้ายแน่น ไปที่ท่อนแขนนะครับซ้ายไปทีหนึ่งถึงก่อนสามซ้ายสี่ มาโดนขวาคืนบ้างเอามัดเขือเซิร์ฟเติมมา ตีในเอาแล้วครับเห็นอาวุธแล้วตอนนี้ ไม่ต้องเหลี่ยมแล้วตีเด้งขึ้นมา ปลายหน้าขวางขวางขวางแหมเอาขวางหน้าครับ
พี่เสรีนะครับมาอยู่ไม่ติดแล้วนะครับไปยืนใกล้ๆหน่อย ไปอยู่ใกล้ๆนะครับพร้อมเจ้าเบี้ยวนะครับเขาเรียกว่าเลขาคนสนิท บางสายอยู่ หยกพยัคฆ์
ภาษาบ้านผมยืนแค่แค่ยืนแค่แค่ไม่ต้องนี่คุณเมื่อกี้ไม่ต้องนี่
เดี๋ยวดูครับมาจังหวะแข้งนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะพอเตะไปทีโดนแล้วทีแรกก็ไม่รู้สึกแล้วครับ พอโดนปักอีกทีนึงก็ร้อง
ชีวิตบนสังเวียนเลือดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ต้องเก็บอาการด้วยนะ
คนไม่ต่อยมวยนี่ไม่รู้แล้วครับ
บางที
ข้างล่างนี่สอนเป็นเทพแล้วครับ พอขึ้นไปชกเองนี่รู้เรื่องคุณพิเชษนะ
มันเจ็บครับแต่ว่าต้องเก็บอาการ
เก็บทรงให้อยู่
นี่แหละครับ เก็บอาการเก็บทรงครับต้องหน้าต้องนิ่งเข้าไว้ครับ ไม่ต้องไปล้อเล่นครับแม่ไม่ต้องไปแลบลิ้นปลิ้นตานะครับ
เกมระยะประชิดนะครับ คมหยกพยัคฆ์นี่แข็งแกร่งจริงๆครับหรือเจ้ายอดวีรชัยแบงค์ยูโรเดิม เดี๋ยวดูครับซ้ายแหม่ไม่โดนครับ แม่สืบไม่ถึง ฉลามทองนี่มันต้องเห็นเหยื่อก่อนนะครับ
ครับ
ถึงจะต้องกระหายหน่อยแม่ช้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วสายวืดด้วย
ดูครับมาถ้าได้สัก
เอา ได้
3-4 แข้งนะครับ
เฮ้ย ตกใจครับแม่ต่อยหน้าหงายเลยครับเมื่อสักครู่นี้เอา แล้วครับเสียงเชียร์เริ่มมาอีกครั้งหนึ่งด้านล่างบอกว่าเอาลุยต่อครับ ได้แล้วต้องเอาต่อ อย่าหยุดซ้าย แม่ ก็โดนขวากินเปล่าไปอีกครับเข้าในตีได้ไหมไม่ได้ครับโดนห่มขวา เวลานับถอยหลังแล้วครับ
นี่ครับทหารเอกต่อศิลาชัยนะครับด้านล่างไม่ธรรมดาครับรายนี้โอ้ยพอหลุดแล้วแม่ เริ่มจะ ติดสแตมป์แล้วคุณพิเชษตอกตาเรียบร้อย หลุดแบบนี้อย่าหลุดนะครับหลุดแล้วมันเห็นชัดมวยซ้ายมวยขวานี่ชัดด้านหลุดเอาอีกแล้ว
ดึง เนี่ยไอ้บุญเลย
แม่เตะหลุดมาเกือบจะถึงตากล้องเลยครับ
ใช่พอจะประชิดมากขึ้นครับก็โดนขวาก่อนอีกนี่แหละครับ อย่างว่าครับจังหวะขวากับซ้ายเอ้ามาต่อยท้องต่อยท้อง ขึ้นมา อีกชุดหนึ่งมีได้ไหมครับอีก1 นาทียังมีเวลาอยู่ครับ
เสี้ยววินาทีนี้นะครับ
หมัดมวยครับโป้งปาขึ้นมาลงได้นะครับ
ใช่ครับหมัดมวยไทย ถึงไม่โดนอาวุธนี่ล้มลงไปนี่ก็มีโอกาสพลิกได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้แฟนๆนี่ต้องลุ้นระทึกกันจนครบยกนะครับชูมือ
มันเป็นไปได้ทุกอย่างคุณเบกกี้นะครับเรื่องของศิลปะบางทีอาจจะเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคการล้มการเซฟนี่กรรมการต้องไวต้องคล่องนะครับ ดูลูกตุกติกลูกผิดกติกานี่อย่าไปสอนอย่าไปปฏิบัตินะครับรู้อยู่แล้วครับลูกไหนถูกลูกไหนผิดนะครับครูมวยคนมวยน้องๆนักมวยก็ต้องเป็นสปอร์ตแมนครับบนเวที นี่ครับคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำ ก็ลดลาอาวุธลงไปครับเป็นน้ำใจนักกีฬามากกว่าคุณเมื่อกี้นะครับบนเวทีนะครับ
ครับ พยายามที่จะลุยแล้วครับฉลามทอง หยิบสมานเทียนบีใบแรกแล้วก็รัตติการมานะพร้อมด้วยพัชระเนียมพานะครับ ชูมือให้ทางด้านของหยกพยัคฆ์ตอแย้มสวนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ